สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พอดีไปรับ แอลกอฮอล์นะฮะ ไปรับแอลกอฮอล์ของสาขามาจาก บริษัทอุบลไบโอนะครับ ก็หนักมากนะครับขับรถเร็วก็ไม่ได้นะครับ พี่น้อยคนขับก็รู้สึกง่วงๆนะครับ ก็เลย ถือโอกาสแวะมาชิมกาแฟที่นี่หน่อยนะครับ ที่นี่เป็น ร้านกาแฟช้างอึ้งนะครับ เป็นกาแฟในสวน เป็นบ้านของพี่ชายผมเองนะครับพี่เตี้ยนะครับ เป็นพี่ชายที่รักเคารพกัน นะครับ เรียนปริญญาโทด้วยกันนะครับ มีโอกาสก็แวะมาตลอด เดี๋ยวจะพาไปดูว่า บรรยากาศข้างในเป็นยังไง แล้วก็รสชาติกาแฟเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ขับรถผ่านมาก็เลยถือโอกาสแวะใช้บริการสักหน่อยนะครับ นี่ก็เจอ อุปกรณ์กดเจลแอลกอฮอล์ที่น่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับทำจาก พี วี ซี นะฮะ
เอาไปไว้หน้าธกสเรา
เฮ้ยได้บ่หน่อยนี่ เนาะ ดูทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆตรงนี้ ที่โรงพยาบาลใช้นะครับ ผมทดลองโชว์ดูก่อนนะครับ อืมนะฮะเนี่ยกดง่ายๆนะครับ เนี่ย แค่เหยียบแล้วกดนะครับ สบายๆนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ก็ บรรยากาศสบายๆนะครับ เป็นร้านพี่ชายผมเองนะฮะ คุณแม่จะเป็นคนชงนะครับ รสชาติดีนะฮะรสชาติดีบรรยากาศดีมากนะครับ ร้านช้างอึ้งกาแฟสดในสวนนะครับ นี่ให้ดูก่อนนะฮะ ส่วนรสชาติกาแฟเดี๋ยว ให้พี่น้อยการันตีอีกคนหนึ่งฮะ ส่วนราคานะครับก็เบาๆนะครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพและก็ บรรยากาศในการกินดื่มนะครับ สบายๆนะครับ ดูมุมนี้นะฮะ เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันเนื่องจากว่าเป็น ร้านที่เปิดอยู่ในบ้านนะครับ เปิดอยู่ในสวนของตัวเองนะฮะ พื้นที่ เยอะแยะนะฮะ ต้องเข้ามาในหน่อยนะฮะ เพราะอยู่กลางบ้านเลยครับ เป็นบ้านของพี่เตี้ยนะครับ อาเธอร์เรดอาร์มี่นะฮะ ทำไว้ให้คุณแม่ พบปะสันทนาการสังคมกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ขายสบายๆนะครับ ไม่ได้เครียดฮะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องยอด การขายนะครับ ก็รับ ต้อนรับทุกท่านนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติพี่น้องหรือคนคุ้นเคยมานะฮะ
มันเป็นตาเย็นดีว่าข้างในมันเกิดเป็น
อุ้ยบ่ว่าเนาะนี่
เย็นสบายค่ะบ่ค่อย ตั้งแต่ก่อนบ่มีโควิดนี่ก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้เปิดแอร์ค่ะ
บ้านสวนเจ้าของ
ครับ
ลูกค้าว่าเอาแบบนี้ละธรรมชาติสิว่า
แม่นแม่สบายสบายครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้พี่น้อยชิมดูนะครับ ผมพา Kankrao มาแล้วครับ
ชิมดูว่า
สถาน
ครั้ง
สดไหมคะ
ที่งานเห็นตะกี้เห็นตะวันในวัดคนแล้ว
สองครั้งชอบมาก
วัดป่าว่าซั่นนะ
อันซุ่ม
เหมือนกับบ้านสวนผมเลยครับเนี่ยวัดป่าแล้วเนี่ย
ซุ่มเพิ่นอัน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่เอาหลอดหลอด
เดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวให้พี่น้อยชิมก่อน
ลองชิมดู
ฝีมือคุณแม่สุดยอดได้เนี่ย
ถ้าอร่อยค่อยบอกต่อถ้าไม่อร่อยแล้วหยุดเลย
พี่น้อยลองชิมสิครับเป็นยังไงฮะ เป็นไง ฮะโอเคป่ะ โอ้โหดูดบ่ว่างเลย
บ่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 ค่อยหวานปานใดเนาะ
เอา
อัน
กาแฟสุขภาพบ่ได้เอาหวานเลยนี่
อัน
บ่อืม
จริงจริงจริงแล้วรสรสชาติแบบนี้ล่ะลูกค้ายังว่าหวานแห้งเด้ค่ะ
แม่นครับ
บ่มาตรฐานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันจังซี่ล่ะ
กาแฟสดมันต้องจังสี่ค่ะ
ปกติผมไปหมู่อื่นผมจะสั่งว่าหวานน้อยแต่ผมว่านี่ผมบ่ต้องสั่งเพราะว่า
ค่ะ แม่เฮ็ดพอดี
บรรยากแม่นครับบรรยากาศกลางๆครับบ่บ่ต้องอันนี้มา
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
เดี๋ยวผมชิมให้ดูทีครับผมชิมให้ดูครับ
รสชาติเหมือนบรรยากาศเนาะ
ค่ะ
รสชาติเหมือนบรรยากาศ
นี่แก้วผมนะครับ
ลองชิมดูลอง
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดปากชิมนิดนึงครับ คือถ้าไปหม่องอื่นเนี่ยต้องบอกว่าหวานน้อย
ค่ะ
แต่ของคุณแม่เนี่ยก็ดีหมายถึงว่า
ค่ะ
สำหรับสายสุขภาพสิบ่ต้องไปเฮ็ดหวานหลายเฮาเฮาลูกค้าแบบนั้นนี่ครับ
ค่ะใช่เป็นเป็นธรรมชาติ อันบ่หวานอยากให้แม่เพิ่มนมให้อีกบ่
อ๋อบ่บ่ครับพอแล้วครับทำได้แล้ว ผมสิกินหวานมันครับอัน
สุดยอดครับสุดยอด เจ้าบาทของคุณแม่สองแก้ว ไปซื้อแอลกอฮอล์กันเมื่อกี้ครับก็เลย
ค่ะ
ให้พี่น้อยแลกแบงค์พันซะหน่อย
ไม่เป็นไร
วันนี้พี่น้อยเลี้ยงครับต้องขอบคุณพี่น้อยมากนะครับ
อยู่
ราคาก็เบาๆนะคะกาแฟที่นี่ <laughs> ราคาไม่หนักแน่น
คุณแม่แนะนำร้านหนะครับจักหน่อยครับ
อ่าร้านกาแฟช้างอึ้งค่ะอยู่ อ่าหลักกิโลที่สิบสี่ถนนอุบลตการค่ะ
ครับมีโอกาสมาแวะใส่บริการนะครับ
เข้ามา ค่ะ
อ่าอยู่นี่มีทั้งเบิดระบบอ่าโอนบัญชีก็ได้ครับหรือจ่ายเงินสดก็ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ก็ร้าน
มีของมีของ True Money ด้วยค่ะมีของ
ครับอ๋อ <laughs> เป็นร้านคุณ
True Money ด้วยค่ะค่ะ
บ่ได้แต่ธกสเนาะ
แม่นะครับร้านพี่ชายผมเองนะครับที่นี่ฮะ ก็มีโอกาสพบปะก็
<laughs> บ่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 ได้เป็นลูกค้าธกสค่ะ
มีโอกาสผ่านมาที่นี้ก็มาใช้บริการกันนะครับ
วันนี้เลี้ยงผู้ช่วยก็เงินผู้ช่วยนั่นแหละ
<laughs>
ว่าขอบคุณเงินผู้ช่วยให้
ขอบคุณ
ไม่
ผู้เช้าที่พันหนึ่
ทุกท่านครับ <laughs>
ไม่ใช่ขายแต่กาแฟนะคะที่นี่มีรับเหมาก่อสร้างด้วยอาเธอร์แลนด์แอนด์
ง
อ๋อ
เฮาส์นะคะ
คุณแม่ พี่อาเธอร์นะครับรับเหมาก่อสร้างด้วยนะครับแล้วก็ทำบ้านขายด้วยนะครับคุณแม่
ใช่ค่ะทำบ้านขายมี
ครับผม ครับ
รับขายรับซื้อที่ดิน
ครับ
ค่ะ
ถ้าบอกถึงเรื่องความรู้แล้วสู่อ้ายเพิ่นบ่ได้ครับแต่ว่า
โอ้ รับซื้อที่ดินนี่บ่มันธรรมดาเด้เนาะ
มาสู่เทื่อกับแวะมายามเพิ่นสู่เทื่อครับ
ค่ะ
มันหน่อยๆเด้
ฝากด้วยนะครับอาเธอร์ Red Army Land and House ครับ มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ